นี่ไง ขนมโดรายากิ มีสองไส้อะ ไส้ช็อกโกแลตกับไส้ครีมอัลมอนด์นะฮะ เพราะว่าเซเว่นมีจักอัน เฮาสิซื้อไปเบิดเลย แค่ 13 บาทเท่านั้นน่ะ นี่ ใส่ไปเลยนะฮะ แต่ว่าสีนี้ผมบ่มั่นใจว่ามันสิแซ่บบ่เด้ สีน้ำตาลช็อกโกแลต แต่ว่าสิ่งที่มันแซ่บอะ อันนี้เลย นี่ ไส้ครีมอัลมอนด์นะฮะ อันนี้คืออันดับ 1 เฮาจะซื้อไปทั้งหมด 20 อันนะครับเนาะ ทั่วทุกสาขาบรบือ เซเว่นสาขาบรบือซื้อเบิดเลย อันนี้จะอันวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้ทั้งเบิดหกอันครับ ต้องหาอีก คันบ่มีก็บ่เอา เอาแต่โดรายากิ เบิดไปวะ ทุกคน น่าจะเบิดแล้วอะ มีแต่ขนมโดนัทอันนี้ ทั้งเบิด ราคาทั้งเบิดครับทุกคน 26 52 แล้วก็ 22 เป็นเงินทั้งหมด 76 บาทนะฮะ โอ้ สุดยอดเลย นี่เงินทอน ทอน 22 บาท โอเคครับ ไปเซเว่นต่อไปกันดีกว่าครับทุกคน คืองบของเราได้ทั้งหมดหกชิ้นนะฮะ นี่เซเว่นต่อมาครับ เป็นเซเว่นอยู่แถวๆ บรบือ สี่แยกใหญ่ติดกับสถานีรถไฟนะ สถานีตำรวจอยู่นี่ครับทุกคนนะ เฮาสิเอานี่ฝากเขาเจ้าไว้นะครับทุกคน ก็หยิบไปเลยสิคะ วับ เราจะไปเอาโดรายากิของเรานะครับทุกคน นี่บ่วะ เอา มีสองอันพอดีว่ะ อุ๊ย แต่ว่ายังเข้าข้างอยู่เว้ย นึกว่าจะไม่มีซะแล้ว มีสามอัน เย้ย หาตั้งโดน อยู่นี่มีเหรอวะ ทุกคน เซเว่นนี่มีสามอันอะ ผมละหาตั้งโดน คือ เพราะงั้นเอาได้หกแม่นบ่ หก อันนี้หก เจ็ด แปด เก้า เหลืออีก 11 โอเค ไป เฮาไปจ่ายเงิน ดูจากสภาพของนะครับ อันนี้เยอะมาก สิ่งที่เราต้องการคือ 11 ก้อน นี่ก็คือเซเว่นที่ 3 ของบรบือครับ เป็นเส้นทางเข้าสารคาม แล้วก็ไปทางบรบือ ประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นเซเว่นที่ 3 มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าเซเว่นนี่สิมีโดรายากิบ่นะครับเนาะ ตอนนี้สิ่งที่เราขาดไปทั้งหมดคือ 11 อันครับ ราคารวมกันทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 260 บาทนะฮะ โอเค มาลุยกันดีกว่าครับ สำหรับการคอนเทนต์กินโดรายากิ 20 ก้อนในครั้งนี้นะฮะ ไปเลย มาจ้า มาจ้า โดรายากิอยู่ไหนวะ ทุกคน ปฏิว่าเซเว่นนี่บ่มีโดรายากิ โอ้ยดี มีอันเดียวเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว หนึ่ง สอง ได้สองก้อน ส่วนมากจะช็อกโกแลตว่ะ หลายกว่า อันเนี้ย คนกินเบิด มันแซ่บ <coughs> ทุกคน สรุปมีแค่สองก้อนน่ะ อย่างที่บอกเนาะ อันเนี้ย คนสิบ่ค่อยกิน เพราะว่ามันขมไง รสช็อกโกแลต ส่วนหลายอันเนี้ยมันสิเบิดก่อน โอเค มีอยู่เซเว่นเดียว เหลือแค่เซเว่นเดียวครับ ก็คือเซเว่นอยู่ตรงชานเมืองบรบือครับ ซึ่งเมื่อวานผมได้ไป แล้วทีนี้ผมไปเห็นมันหลายไง แต่ว่าแต่ประเด็นบ่รู้ว่าสิเบิดไป มาลุ้นกันเลยดีกว่าว่ามันสิมีพอให้เฮาได้เลือกบ่ อันนี้เฮาไปสองอันแล้ว จากที่มันเหลืออยู่ 11 11 10 ก็จะเหลืออยู่ทั้งหมดเก้าอันนะครับทุกคน ก็จะกลายเป็นทั้งหมด 20 อัน โอเค ไปกันเลย เอาละ นี่คือเซเว่นสุดท้ายแล้ว มา ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้มีทั้งหมดเก้าอัน ไปลุยกันเลย ว้า พร้อมแล้วจ้า สาธุ ขอให้มี ขอให้ได้ เอา นี่ดี โดรายากิ มีจักอันวะ มีสี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ หวยสู คือได้แต่ช็อกโกแลตเนี่ย สอง สาม สี่ มีสี่อันนะทุกคน ชิบหายละ สี่อัน สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เฮาต้องการทั้งเบิดห้าอันครับ ถึงสิครบ 20 เดี๋ยวถามพนักงานก่อน ถามพนักงาน ต้องถามพนักงานนะ เดี๋ยวตรวจเบิ่งอีกแล้ว หามันมี หามันลี้อยู่ในนี้วะ มันก็บ่มีอะทุกคน พี่ครับ มีโดรายากิอีกไหมครับ มีโดรายากิอีกไหมครับ ไส้อัลมอนด์ก็ได้ครับ ห้าอัน
ที่ตรงนั้นนะครับ มีไหมครับ
หมดแล้วครับ มีเท่านี้ครับ
ถ้าตรงนั้นหมดก็คือหมดครับ เป็นของฟาร์มเฮาส์ครับ ก็จะ
ผมว่านี่
หมดแล้วค่ะลูกค้ามีแค่นี้ค่ะ
อ๋อครับผมเมื่อวานเห็นเยอะมากก็เลยว่าจะมาซื้อ
อ๋อลงเมื่อวานอันถ้าเป็นลงเมื่อวานก็ของก็จะหมดเร็วหน่อยค่ะพี่
ครับครับผม เหลืออีกที่เดียว ยังดีอยู่ในที่พอมองอีกมองหนึ่งอยู่มองงั้นละมึง พอครบ หวังว่าน่าจะครบนะ ขนมปังอยู่โซนไหนวะ ทุกคนร้านนี้เขาต้องหาขนมปังให้ได้ เว้ยสู ใจได้ใจดำเด้ โดรายากิบ่มีได้ตี แสดงว่าโดรายากินี่ขายดีมากๆเลย ทุกคน โศกร้ายมากเลย โดรายากิเบิร์ด พี่ครับโดรายากิหมดแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
หมดแล้วค่ะของยังไม่มาเลยค่ะ มีแค่นี้
มีแค่สีนี้ใช่ไหมครับ
แม่นค่ะ
ตามดูอีกสอง ขาดอีกสองนะครับทุกคนโดรายากิหมดแล้ว นี่แหละ เป็นสินค้าขายดีนะจ๊ะ สินค้าขายดีทุกคน เอาละ เดี๋ยวก่อนที่ไปเขาซื้อน้ำกินรองคอน้ำเพราะว่าการกินโดรายากิเนี่ย มันแข็งคอ เอาซื้อน้ำ น้ำอะไรดีนะ น้ำโออิชิดีกว่า เอาน้ำโออิชิแล้วกันนะมา โอเคเราจะเอาขวดนี้ไปเลยนะทุกคนขวดใหญ่ เอาละจะได้กลับมาเป็นยังแบบขาดสองอันทุกคน ส่วนลายได้แต่ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเป็นยังก็ไม่คนกินวะสิมาลองกินเบิ่งมันจะแซ่บบ่ ไปคิดเงินกันดีกว่า โอเคครับได้นี่ก็ได้มากแล้วครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าข้าวเหมาเซเว่นบอระบือเกือบทุกหม่องทุกบอลนะครับเนาะก็ตกไปทั้งหมด234 บาทนะครับเนาะทั้งหมด12 12ก้อนนะ18ก้อนครับทุกคนตั้งที่เขาตั้งเป้าหมายไว้ที่10ก้อนก็คือมันแบบมีบ่พอนะครับเนาะสต็อกเขาเบิดก้อนครับก็ได้18ก้อนส่วนหลายที่เขาได้ ช็อกโกแลตครับทุกคนต้องบอกว่าช็อกโกแลตผมจะรู้ว่าคนเขามากินบ่คือบ่ค่อยมีคนกินวะช็อกโกแลตนี่ค่อนข้างที่สิบานเยอะแต่ว่าอันเนี้ย เบิดไวบักคักแล้วก็บ่ค่อยสิมีทุกเซเว่นแสดงว่าอันนี้น่าจะแซ่บกว่า แต่ว่าจังใดก็ตามนะครับเนาะเฮาได้นี้มาแล้วเฮาสิมาลองกินกันครับ หลายคนว่าน่าจะบ่แซ่บสิลองกินเบิ่งโอเคเดี๋ยวไปลองกินกันเลยดีกว่าครับที่สนามหญ้าโล่งๆฟังคุณครับไปกันเลย เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามหญ้าโล่งๆกันนะครับเนาะทุกคนและเราก็ได้ซื้อโดรายากิมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตามที่เห็นต้นคลิปนะครับเนาะก็คือเราหาทุกเซเว่นเลยครับทุกคนในบ่อระบือครับก็จะมีทั้งหมด1 2 3 4 5บ่อระบือมีหาเซเว่นนะ คือเราหาและประเด็นก็คือ โดรายากิอ่ะอย่างที่บอกค่ะละ ใส่อันเนี้ยใส่แอลมอล คนสินิยมกินหลายกว่าแล้วก็ยอดขายอันดับหนึ่งกว่านะครับเนาะแต่ว่าอันดับรองลงมาครับก็คงสิหนีบ่พ้นเรื่องใส่ช็อกโกแลตซึ่งมีหลายอยู่เป็นจำนวนหลายคิดว่าอันเนี้ยผู้ที่มาบริโภคหรือคนที่มาซื้อนะครับเราคิดว่ามันอาจจะบ่แซ่บหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาทดลองกินกันดีกว่า ซึ่งทั้งหมดเฮาซื้อมาทั้งหมด18ก้อนครับเบิดเงินไปได้เบิด234ครับทุกคนต้องบอกเลยว่าเป็นอย่างที่แบบ ต้องลองอ่ะต้องลองกินเบิ่งว่าสิเป็นจังไดนะครับแล้วโอเคมา เป็นอะไรที่ต้องเหนื่อยแล้วก็ลุ้นมากตัวที่หาอันนี้พ่อนะทุกคนนะ อ้อมหาทั่วทั้งทวีปโดรายากิแต่ไฟวันก็บ่เข้าข้างได้แต่โดรายากิช็อกโกแลต อันนี้บัดเบิด มีก็มีนิดเดียวเอาละก่อนที่เฮาจะมาเฮ็ดมานับก่อนเลยละกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18กำหนดเฮาก็คือเฮาจะได้20ก้อนขาดไป2ก้อนก็บ่เป็นหยังครับก็ต้อง บ่เป็นหยังเนาะประมาณนี้ครับทุกคน2ก้อนบ่เป็นหยัง ซื้อใหม่ก็ได้ พลาดไปแค่2ก้อนทุกคนเป็นอย่างที่เสียดายมาก แต่ก็ถือซะว่าเฮาได้เยอะมากเลยครับสำหรับโดรายากิทั้งหมด18ก้อนครับตอนแรกกะว่าจะซื้อทั้งหมด100ก้อนแต่ว่าจำนวนเงินมันคงสิตกไปประมาณ1,000 บาทอันนี้ก็เลยซื้อส่ำนี้ครับเงินตกไปเพียงแค่234 บาทครับทุกคนโอ้โหเยอะมากๆเลยนะฮะโอเคมาแกะใส่จานง่ายกันดีกว่า อันดับแรกกวาดลงก่อนครับ กวาดลงก่อนนะฮะ ใส่อันนี้มีจักอันวะ1 2 3 4 5 6ใส่6 7เดี๋ยวนะ นี่ครับใส่อันนี้มี1 2 6อันครับ มีทั้งหมด6อันแต่ว่าเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11มี11อันเท่าไหร่วะเดี๋ยวนะ <laughs> นับไปก่อน โอเค เพื่อบ่ให้แกเสียเวลาเดี๋ยวสิมาลองกินขนมโดรายากิทั้งหมดเลยดีกว่าครับเดี๋ยวจะมาแกะอันนี้ก่อนเลยของแซ่บ โอ้ยทุกคนเบิ่งใส่มัน กินโคตรหอมและใส่โคตรสีหวาน สำหรับใครที่กินแบบเนี้ย ต้องบอกเลยว่าต้องมีน้ำแนะนำ ก็คือโออิชิซึ่งมันสิกลมกล่อมมากๆเลยสำหรับการกินนำกัน โอเคเดี๋ยวมาวางลงก่อนเลยแล้วกันครับ ขยะกับทิ้งแค่นี้ครับ เบิร์ดแล้วครับเหลืออีกอยู่2ก้อนอันนี้จะเป็นพรีเซนเตอร์นะครับเนาะเป็นการตั้งโชว์นิดนึงนะครับเนาะ นี่เลย ว้าบโอ้โหต่างยากแต่ว่า ต่างยากแท้อีหละคือเลือด โอเคครับทุกคนอันดับแรกต้องเก็บขยะก่อน ขยะบักลาย งัดไปเลย เอาละ มาลองชิมกันดีกว่าครับว่ามันสิแซ่บจังไดนะครับเนาะสำหรับ โดรายากิของเฮาในครั้งนี้นะครับนี่เลย อุ้ยบักใหญ่18ก้อนเย้ มา คำแรกนะฮะอันนี้เป็นใช่ช็อกโกแลตนะฮะทุกคน ว่าบ่ได้ช็อกโกแลตแซ่บกว่า เอาจริงช็อกโกแลตแซ่บกว่าครับทุกคน อร่อยอ่ะ ต้องบอกกันว่าช็อกโกแลตนี่ มีความแบบ หวานนำแล้วก็ขมตามนะครับเนาะแล้วก็เนื้อแป้งค่อนข้างที่สินุ่มครับ เห็นปะมีความแบบ หนำปุ๊บมันจะมีความแข็งแข็งนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมแล้วผมว่าช็อกโกแลตแซ่บ หลายคนสิคิดว่ามันสิขมแต่ว่าที่จริงมันก็ขมอยู่หรอกแต่ว่า มันจะมีความหวานนำสักหน่อยแล้วก็ขมตามนิดนึงประมาณนี้ครับ ก็ถือว่ารสช็อกโกแลตนี่สิแซ่บกว่านิดหน่อย จาก10ผมให้7ประมาณนี้ครับ ไปกินเบิดบ่ล่ะ เอาล่ะเดี๋ยวจะมาลองกินไส้อัลมอนด์ข้างล่างกันดีกว่า มันจะสีของใส่มันครับ อันนี้ใส่แอลมอนด์ก็สิมีถั่วน้อยๆแน่ๆพร้อมนะครับเนาะนี่เลย รสชาติจะเป็นจั่งใดมาลองชิมกันดีกว่าครับ อันนี้ ใส่มันสิออกเป็นแบบเหมือนรสนมอ่ะ รสนมแอลมอนด์แล้วก็มีความเป็นแบบ มันๆเลี่ยๆจักหน่อยครับทุกคน ต้องบอกกันว่าคันกินเกิน2อัน3อันเนาะครับเนาะมีโอกาสเลี่ยนได้ ดังนั้นคันผมจะแนะนำให้ทุกคนกินรสช็อกโกแลตดีกว่าครับ เพราะว่าไม่ความขมครับจากช็อกโกแลตนี่มันจะตัดกันกับขนมปังนะครับเนาะ อร่อย คันกินมาเบิดในครั้งนี้ก็ต้องขออภัยนำนะครับเนาะเพราะว่ามันหลายบักคัก18ก้อน อร่อยอ่ะ กินไปกินมาแค้นได้บาทที่นี่ โคตรแซ่บ มาอันต่อไปครับ อุ้ยทุกคนอิ่ม เดี๋ยว กดอันนี้ก่อน
เห็นท้องปะ
ใช่ ความแค้นเรื่องกำเริบ ฟาดลองข้อห่วยๆได้วะ สำหรับใครที่แบบอยากลองกินเอียงแบบนี้นะครับเนาะก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นครับหรือร้าน CJ นะครับเนาะ ก็อยากให้ทุกคนลองกินเบิ่งนะครับเนาะแต่ว่าหลักๆแล้วโดรายากิมันมี3รสครับอีกรสนึงเป็นสีชมพูแต่ว่าผมบ่รู้ว่ารสอีหยังนะครับเนาะ ก็จะมีรสสีชมพูแล้วก็รสไส้แอลมอนด์แล้วก็รสช็อกโกแลตในบรรดา3ไส้ผมยกให้ช็อกโกแลตมีความแบบอร่อย ผสมผสานความลงตัวได้ดีเยี่ยมมากๆเลยครับหลายคนจะคิดว่ามันขมแต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็ขมนิดนึงหั่นแหละแต่ว่ามันสิเป็นตัวตัดพวกความเลี่ยนจากขนมปังได้ครับทุกคนอันดับรองลงมาผมยกให้ตัวไส้อัลมอนด์ครับจะมีความเป็นไส้หวานแล้วก็มันๆเลี่ยนๆหน่อยๆนะครับเนาะอันนี้ก็แนะนำให้กินแบบประมาณ2ก้อนก็ได้3ก้อนมันแล้วแต่คนเนาะบางคนก็เลี่ยนสิฮากประมาณนี้ครับโอเคมาที่เส้นที่3ครับตอนนี้เริ่มอิ่มแล้ว ขันกล้องมืดจังไดก็ต้องขออภัยเนาะเพราะว่า จังไดว่าเขาเอิ้นหุ่มมา ผมว่าบ่น่าจะไหวเอิ้นหมู่มากินน้ำดีกว่า ป้า ป้าลุง มากินบ่มามามา <laughs> อย่ามา <laughs> ลุงกินบ่ลุง คือได้กินคนเดียวนะฮะ คือ สามก้อนแล้วนะ <laughs> หากแตกกับบัดนี้กู อิ่ม ทุกคนเอาจริงคันทุกคนแบบกินคนกินหน่อยอีหลีนะมันแบบ ค่อนข้างที่จะอิ่มง่ายนะทุกคนนะ ช็อกโกแลต อร่อยมาก โดรายากิทุกก้อน ที่สังเกตเห็นเป็นรูปแมวอยู่ตรงนี้ครับ โดรายากิเป็นขนมของโดราเอมอน เป็นขนมในตำนานเลยครับทุกคน มื้อนี้เปลี่ยนคอนเทนต์แนวกิน หลังจากได้กินมาม่ามาหลายคลิปแล้วมื้อนี้มาตัดกับของหวานเลย กินของหวานแบบเยอะมาก18ก้อนบ่รู้ว่าจะกินเบิดบ่ มาม่าน่ะพอใครอยู่เด้แต่ว่าอันเนี้ย เดี๋ยว ก่อนที่สิ ต่อ อ่านกิโลแคลอรี่ก่อน กับแคลว่ะ เดี๋ยว พลังงาน 220 กิโลแคลอรี่นะครับทุกคนน้ำตาล 16% ไขมัน 10% แล้วก็โซเดียม 160% ครับทุกคนแสดงให้เห็นว่าพลังงานนี่หลายกว่าอยู่ที่ 240 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 ซองครับดังนั้นเขากินไปแล้ว2ก้อนนะครับเราก็จะตกไปประมาณ 440 กิโลแคลอรี่ครับ ประมาณนี้ครับทุกคน ว้าว หมดนี่จะเป็นยังไงเอา420เอา220คูณกับ18ครับทุกคนฮะละกะสิโตประมาณนั้นละกันกินเบิดเด้ <laughs> ไม่ใช่อิ่มแล้ว ทุกคนคือเรื่องนี้ผมมาไว้แล้ว ขอกิน3ก้อนกับพ่อครับ <laughs> อีหลี เบิ่งจำนวนที่ล่ะ น่ะ อิ่มแห้ง สุดยอดเลย ขนมโดรายากิ ชิ้นใหญ่เต็มคำ 13 บาท ปกตินี่เขาสิขายก้อนละ15 บาทนะอันนี้นะ แต่ว่าเซเว่นนี่ขายก้อนละ13 บาทครับ สุดยอด อิ่มคุ้ม ก้อนเดียวก็จะอิ่มแล้ว อันนี้ 3 ก้อนดับเบิลถือว่าหลายสุดสำหรับผมแล้วนะทุกคนนะ เริ่มเลี่ยนแล้วนะทีนี้ เริ่มเลี่ยนแล้ว เริ่มสิพ่นท้องแล้ว แนะนำครับสำหรับใครที่กินโดรายากิหลายก้อน เกิดมีอาการแบบพ่นท้องหรือแบบจั่งใดวะ อิ่มๆแล้วนะครับแล้วก็ หาหยังตบท้ายด้วยส้มตำครับ ซึ่งสิหายวินได้เป็นจำนวนหลาย แล้ว แค่ อิ่ม เอาละ ปิดท้ายด้วยการกินน้ำโออิชิหนึ่งแก้ว บ่ไหว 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 กินได้สามก้อน บ่ไหวอีหลีทุกคน ขืนกินบ่ดีผมบอกเลยผมฮากแท้ โอเคครับ ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับ สำหรับการกินโดรายากิ 18 ก้อนในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ถือซะว่าเป็นการแบบกินที่บ่เบิดครับทุกคน กินได้แค่สามก้อนเท่านั้นครับ ซึ่งเป็นไส้ช็อกโกแลตสอง ไส้อัลมอนด์หนึ่งครับทุกคน ทั้งหมดสามก้อนนะครับทุกคน ถือซะว่าเป็นการกินที่อิ่มมากๆเลยครับทุกคน จุท้องและแน่นท้องบักแฮง แล้วก็เกิดอาการแบบเหมือนสิอ้วกนะทุกคน <laughs> เพราะว่ามัน ขนมปังหลายไง น้ำตาลก็เยอะพร้อม ก็ต้องควบคุมการกินดีๆครับ สำหรับใครที่มีน้ำหนักเยอะอ้วนนะครับเนาะ ก็ต้องควบคุมการกินดีๆครับทุกคน นี่เป็นโดรายากิครับ ขนมขึ้นชื่อ ขนมโปรดของโดราเอมอนครับทุกคน ซึ่งมีทั้งหมด 18 ก้อน เบิดไป 2 3 4 ครับทุกคน ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเงินที่มากมายนะครับเนาะ คันไผอยากกินก็ลองไปหาซื้อได้ที่เซเว่นแล้วก็ซีเจได้ทุกสาขาของประเทศไทยนะครับเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน ได้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คันไผมักคลิปนี้เนาะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดซับสไครบ์กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า บางทีคลิปหน้าอาจจะมีการกินอิหยังที่แบบพิเศษพิเศษอีก ก็อย่าลืมติดตามกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไว้เท่านี้ก่อน บ่ไหวแล้ว อิ่มแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย